เรามาเปิดซีรีส์ใหม่ในคลิปของ GG กันดีกว่าค่ะ นั่นคือซีรีส์ในเรื่องของรีวิวรีวิว เราจะรีวิวแว่นทุกรุ่นที่คุณอยากรู้
เอาจริงคือมันก็ไม่ได้หนัก แต่ว่าหนักเพราะว่าใส่ไทเทเนียมมาก่อน
ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเข้าใจไหม
ให้ถ่ายรูปเทียบกันให้หน่อยลูกค้าจะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจน
แต่ว่าพอถ่ายมามันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วคือข้อดีของรุ่นนี้มี่รู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ เดี๋ยวมี่จะมารีวิวแว่นที่มี่รู้สึกว่ามีคน inbox คนคอมเมนต์แล้วก็ลูกค้าทักมาถามเยอะมากๆว่าแต่ละรุ่น A กับรุ่น B มันต่างกันยังไง หรือว่าอยากเห็นคนใส่จริงๆ หรือบางทีแบบแบรนด์อย่างเงี้ยก็จะมีแบบโบลอนโอ๊กเล่รุ่นใหม่ๆเข้ามา ก็จะมีลูกค้าทักมาบอกว่าช่วยแบบอธิบายเกี่ยวกับแว่นรุ่นใหม่ให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่มี่รู้สึกว่าบางทีการที่เราอะทีมสื่อสารกันในแชทมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลแบบ information 100% หรือว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวสินค้า 100% ค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของรีวิวรีวิวนั่นเอง โอเค วันนี้มี่ก็จะมีคำถามยอดฮิตสำหรับสาวๆ ขึ้นมาเปิดเป็น EP แรกนะคะ ว่ารุ่น Just Pink Lip Pink Soft A ไทท่าเจมันต่างกันยังไงแล้วมันเหมาะกับใคร เรามาดูคลิปนี้กันค่ะ เริ่มต้น EP แรกกันเลย เย้เรามาเริ่มต้น EP แรกด้วยทรงคลาสสิกสำหรับสาวๆ คือทรงหยดน้ำสี pink gold กันค่ะ มันจะเป็นคำถามแบบยอดฮิต คือวันวันหนึ่งอ่ะแอดมินจะตอบคำถามเกี่ยวกับ Lip Pink Just Pink หรือว่า Soft A ไทท่าเจกันเข้ามาเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่แน่ใจลองดูคลิปนี้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจอีกทีนึงก็ได้ค่ะ คือดูจากรูปมันอาจจะดูไม่ค่อยต่างกัน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแต่ละรุ่นทั้ง4รุ่นอ่ะทุกอย่างมันแตกต่างกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุขนาดน้ำหนัก เรามาดูที่รุ่นแรกกันดีกว่า เดี๋ยวรุ่นแรกมี่จะเทียบรุ่นJust Pink กับ Lip Pink ก่อนนะคะ ตัวนี้ Just Pink
Lonely for a second. Once we through, you ain't even gotta
รุ่นนี้เป็นรุ่น Just Pink นะคะที่มี่ใส่อยู่ ตัวกรอบมันจะมีความแบบพอดีพอดีแล้วเวลาใส่อ่ะจะรู้สึกว่ามันไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไป ตัววัสดุของเขาอ่ะเป็นโลหะเบา ก็คือมันจะเป็นโลหะเหมือน stainless steel สำหรับผลิตแว่นตาโดยเฉพาะ ตัวนี้ค่ะทรงมันจะค่อนข้างมีความเอาจริงๆ คือทรงอ่ะสวย แล้วข้อดีของรุ่นนี้คือมันเป็นขาสปริงยืดหยุ่นทุกรูปหน้า สมมติว่ามี่เป็นผู้หญิงที่หน้ากว้างแบบหน้ามีแก้มมากกว่านี้อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันก็คือใส่ได้ อยากให้เห็นมากเลยว่าขามันสามารถอ้าออกมาได้อีกกว่าตอนนี้ แล้วคือข้อดีของรุ่นนี้มี่รู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบขนาดที่มันค่อนข้างมาตรฐาน ไม่ว่าเราจะรูปหน้าแบบปกติรูปหน้าเล็กรูปหน้ากว้างมันใส่ได้หมดเลย รุ่นนี้ขาสีมันค่อนข้างมีความน่ารัก มันมีความ คุมโทนทั้งแว่นอะพูดไม่ถูกเหมือนกัน มันไม่ได้หนัก แต่ว่าด้วยความที่มี่เป็นคนที่ใส่ไทเทเนียมมาตลอด เวลามาใส่โลหะมี่จะรู้สึกเลยว่ามันมีน้ำหนักมากกว่า เพราะฉะนั้นรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับสาวๆที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักมาก หรือว่าเคยใส่แว่นโลหะตัวอื่นมาแล้ว พอมาใส่อันนี้มันก็จะรู้สึก
เอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้หนัก แต่ว่าหนักเพราะว่าใส่ไทเทเนียมมาก่อน
ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเข้าใจไหม รุ่นนี้นะคะ คือตัวกรอบอะมันราคา 590 บาท ที่มองว่าราคามันค่อนข้างน่ารัก และเป็นราคาที่แบบน้องๆนักเรียนนักศึกษาสามารถซื้อได้ เรามาต่อกันที่น้องฝาแฝดของ Just Pink นั่นก็คือ Lip Pink ค่ะ ส่วนตัวนี้รุ่น Lip Pink ตัวเลนส์จะมีขนาดเล็กกว่ารุ่น Just Pink ประมาณ 2-3 มิล มันอยู่ที่ 47 กับ 50 ค่ะ มันก็จะเล็กลงมานิดนึง เมื่อกี้ Just Pink จะอยู่ประมาณนี้ เหมือนกรอบมันกว้างกว่า ตัว Lip Pink จะกรอบเล็กกว่าค่ะ ตัว Lip Pink อ่ะ มี่จะเรียกว่าพี่น้องฝาแฝดกับ Just Pink แล้วก็แบบเหมือนเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ย จะบอกทีมงานว่า
ให้ถ่ายรูปเทียบกันให้หน่อยลูกค้าจะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจน
แต่ว่าพอถ่ายมามันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราก็เลยมาอัดเป็นคลิปนี้นะคะ รุ่น Just Pink เอ้ยไม่ใช่ อันนี้รุ่น อ๋อ รุ่น Lip Pink Lip Pink มันจะเป็นแว่นหยดน้ำทรงที่มีความเล็กกว่า Just Pink อย่าง Just Pink รู้สึกหน้ากว้างมันประมาณ 50 แต่ว่าตัวเนี้ยหน้ากว้างประมาณ 47 มันจะเหมาะกับผู้หญิงสาวๆที่หน้าค่อนข้างเล็ก หรือว่าชอบแว่นทรงเล็ก หรือว่าใส่แว่นขนาดมาตรฐานแล้วมันหลวม ตัวเนี้ยจะมีความแบบพอดีมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณแม่คนไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนดูคลิปนี้อยู่ รุ่นนี้สามารถใส่กับน้องๆวัยประถมได้ ก็คือขนาดมันจะค่อนข้างแบบพอดีพอดีกับรูปหน้าเด็กๆเลย แล้วสีอ่ะ สีมันก็ไม่ต่างกับตัวของ Just Pink เลยนะคะ มันเป็นสีชมพูพิงโกเดียวกัน ขาก็เป็นขาแนวเดียวกัน เป็นสีใกล้เคียงกัน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่นเนี้ย คือตัวขาเขาจะเคลือบด้วยแบบพลาสติกทั้งอันเลย ใครที่เหมือนกับแบบเวลาใส่แว่นโลหะแล้วตรงหูอ่ะมันจะแดงก็คือใส่รุ่นเนี้ยได้ อ๋อลืมบอกไปว่ารุ่นเนี้ยกรอบก็จะเป็นโลหะเบาสำหรับผลิตแว่นตาเหมือนตัว Just Pink เลยนะคะ ถ้าเทียบกับตัวของ Just Pink น้ำหนักจะค่อนข้างเบากว่าค่ะ รุ่นนี้ราคากรอบอยู่ที่ 790 บาทนะคะ ตัวนี้เหมาะกับผู้หญิงที่รูปหน้าเล็ก รูปหน้าไม่มีแก้ม แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่รูปหน้ามีแก้ม หรือว่าหน้าปกติก็จะแนะนำเป็น Just Pink ค่ะ ถ้าใครที่ลังเลระหว่าง2รุ่นนี้นะคะ อันนี้อัดแล้วเนอะอัดแล้วใช่ไหม ทุกคนคือเมื่อกี้มีอัดซอฟ A กับไทท่าเจจบจนปิดคลิปทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วพอจะมาดูงาน เอ้าลืมกดอัด เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มากันที่รุ่น Soft A นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Soft A นะคะ น้ำหนักคือค่อนข้างเบา แล้วก็ตัวเลนส์มันจะมีความเป็นแบบไซส์มาตรฐาน ถ้าเทียบขนาดก็น่าจะใกล้เคียงกับจัดพิงค่ะ เป็นรุ่นที่มีหลายชื่อเรียกมาก คือลูกค้าตั้งให้สำหรับตัวนี้จริงๆชื่อ Soft A แต่มีชื่อในวงการนะคะ
ที่ลูกค้าเรียกให้เป็นแว่นรุ่นเมอาเพราะว่าพี่เมอารีวิว เป็นแว่นชื่อรุ่นงอได้ เป็นแว่นยืดหยุ่น เป็นแว่นนอนทับ เป็นแว่นอะไรไม่รู้อีกหลากหลายชื่อมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งชื่อให้น้องคนนี้นะคะ
มาถึงข้อดีของรุ่นนี้ ด้วยความที่ว่าเป็นแว่นที่แบบสามารถงอได้ 360 องศา คือมันจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเลยแหละ เหมาะกับสาวๆที่บางทีชอบเผลอนอนทับแว่นหลับไปพร้อมกับแว่นตัวนี้ค่อนข้างเหมาะวัสดุของเขาเป็นไทเทเนียมผสม TR90 มันจะเลยมีความยืดหยุ่น น้ำหนักก็คือค่อนข้างเบาเบาที่สุดในร้านแล้ว มีหลายสีให้เลือก มีสีดำ สีดำเงิน สีดำทอง สีชมพู สีเงิน สีทอง แล้วก็สี pink gold สีที่ขายดีนะคะ ก็เป็นสีตัวนี้ที่ใส่เลยเป็นสี pink gold กับสีดำ ขนาดไซส์มาตรฐานผู้หญิงนะรูปหน้าเอเชียค่ะ คือไม่ว่าเราจะหน้ากว้าง หน้ากลม หน้าไข่ หน้าเหลี่ยม ใส่ได้ ใส่ง่าย ใส่เข้าหมด รุ่นนี้กรอบราคา 990 บาทค่ะ มากันถึงรุ่นไทท่าเจ Soft A มีเอาไว้ใส่เวลาก่อนนอนใช่ไหมคะ แต่ว่าไทท่าเจมีตัดเอาไว้วางไว้บนโต๊ะคอมที่ทำงาน อันสุดท้ายไทท่าเจนะคะ ตัวนี้ขนาดมันจะตัวเลนส์มันจะเล็กกว่า Soft A มันจะมีความแบบกลางๆ ไม่ใหญ่ไม่เล็กขนาดกำลังพอดีค่ะ น้ำหนัก ก็ใกล้เคียงกับ Soft A เลย คือเวลานั่งทำงานมี่จะใส่ตัวไทท่าเจตลอด ข้อดีของมันคือนี่เลยเอามาที่ขาก่อน คือตัวเนี้ยขามันโค้ง แล้วมี่รู้สึกว่ามี่ชอบแว่นขาโค้ง น้ำหนักคือน้ำหนักเบา มันต่างกับ Soft A ประมาณ 1-2 กรัม แต่ว่ามี่มองว่ามันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ คือมันเบาอะแล้วมันก็มีความยืดหยุ่น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้งอได้ 360 องศา แต่ว่ามันยืดหยุ่นนะคะ มีความยืดหยุ่นที่ขาอยู่ในระดับหนึ่ง เรื่องของทรงอ้อตัวนี้ข้อดีของมันเลย คือชอบในความหน้ากว้าง คือตรงเนี้ยมันค่อนข้างกว้างใส่สบายมากๆ ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยคือชอบขนาดรู้สึกว่าขนาดอะมันพอดีกับรูปหน้าเรา ถ้าอย่างมันเป็น Soft A อะมี่จะรู้สึกว่า Soft A มันจะย้อยลงมาหน่อย แต่ว่าตัวของไทท่าเจอะจะมีความแบบ
พอดีไปหมดเลย เหมือนเกิดมาเพื่อเรา เวอร์อีกแล้ว
รุ่นนี้วัสดุเป็นเบต้าไทเทเนียมค่ะ มันจะมีความเบา มีความยืดหยุ่น มีความคงทน แล้วก็แข็งแรงใส่สบาย แพ้โลหะใส่ได้ ในเรื่องของราคารุ่นนี้ตัวกรอบมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,590 บาท แต่ว่าทุกรุ่นอะถ้ามันตัดพร้อมเลนจะมีโปรโมชั่นลดเพิ่มนะคะ ลองทักเข้ามาถามแอดมินได้ค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาของแต่ละโปรสำหรับสาวๆที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะเราจะซื้อ Just Pink Lip Pink Soft A หรือ Tita J ดี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกๆคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เหมือนเดจาวูจริงๆนะ เหมือนพูดไปแล้วรอบนึงเลยแต่ไม่ได้กดอัด EP ต่อไปนะคะ ใครอยากให้รีวิวแว่นรุ่นไหน
รีวิวให้ทุกรุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นผู้หญิง แว่นผู้ชาย แว่นแบรนด์แว่นแบรนด์ก็จะมีOakley มี Bolon Levi's Ray-Ban แล้วก็ Pearlwoman แล้วก็มีอีก มีไนกี้มีอะไรพวกนี้ด้วย
หรือว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนอยากให้รีวิวแว่นสำหรับผู้ชายหน้ากว้าง แว่นสำหรับผู้ชายมีแก้มตัวนี้ก็รีวิวได้ค่ะ ยินดีที่จะรีวิวให้มากๆเลย ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ทักมาในคอมเมนต์หรือว่าทักมาใน inbox โดยตรงก็ได้นะคะสำหรับ EP แรกของรีวิวรีวิวก็จบลงไปแล้ว แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะว่าจะมารีวิวแว่นรุ่นไหนต่อไปฝากติดตามด้วยนะคะ
Thought I was the main chick, but I guess I was on the side.
บ๊ายบา ย
Not that I'm not okay with it, but you ain't have to lie.